นี่เราก็จะมาเก็บพริกนะคะท่านผู้ชม เก็บพริกไปแช่แข็งนะคะท่านผู้ชมนะ เกี่ยวไก่เดี๋ยวก่อน เราต้องใช้เป็นกะละมังท่านผู้ชม ก็จะใช้เป็นกะละมังเลย หน่วยเหิมๆ ก็จะเอาออกเนี่ย โอ้ย เก็บพริกนี่เก็บยากเลยท่านผู้ชม เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันยอดมันหักมานำซั่นเด้ แล้วมันก็สิเป็นอีกรอบหนึ่งนะพี่น้อง ถ้าเราเด็ดลูกมันออกหมดแล้วมันจะเป็นอีกรอบหนึ่ง แล้วรอบสองก็จะมีหิมะด้วย หิมะก็จะมา ก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะน้องๆ เอาไปแช่แข็ง ซ่อนอะไร ซ่อนพริก ลุกหญ้ามากัน ไอ้ที่หญ้าก็ได้ น่ะ ต้นนี้ก็ขึ้นใหม่หมดเลย เมื่อเช้านี้เราเอายาฉีดยุงมาฉีดตรงไอ้นี่ก่อน ไม่งั้นเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ รกค่ะ หลายค่ะ เอ้ย ฮ้อน สิไปอาบน้ำใหม่จ้ะเนี่ย สิได้ประมาณแกลลอนหนึ่งนะพี่น้อง เก็บสองเทื่อได้แล้วแกลลอนหนึ่งปีนี้ ถุงแกลลอนหนึ่งก็ประมาณ 10 เหรียญนะคะท่านผู้ชม ที่เขาจะขายกัน ขายนำตลาด เก็บยาก เก็บบ่เป็นก็หักยอดหมดเลย ดึงจั่งซี้ยอดมันก็ขาดนำ ยอดพริกเป็นอะไรที่บอบบางมากท่านผู้ชม แม่เพื่อนสิเอากัน มันจะแดงอะ เอ้า โอ้ย ขาดมานะ โอ้ย ฮ้อนท่านผู้ชม อากาศฮ้อน ฮ้อนแบบว่าส่ำเมืองไทยเลย คักกว่าเมืองไทยอีก โอ้ย เก็บบักถั่ว เก็บบักถั่วเอาไปอันก่อนท่านผู้ชม บักถั่วเฮาสิเอาแนวมันนะพี่น้อง มันแห้งแล้วนี่ บ่ ปีหน้าสิขยายใหญ่กว่านี้อีกท่านผู้ชม จะเคิ่งเท่า <laughs> สิแบบจัดระเบียบอย่างดีกว่านี้ <laughs> ปีนี้มั่วพี่น้อง มั่ว สิงามๆ ก่อน เฮ็ดงามๆ แบบว่าบ่ให้มันมีหญ้าเลยแหละนี่ มันสิเทปูนซะ เทปูนซะเป็นหยัง มันจั่งใด มันจะวางไหน สิถามเอา สิถามผู้เฮ็ด ลาวสิเฮ็ดให้ก่อน เทปูนนี่มันสิเป็นทรงใด สิเป็นทรงใดมันจะว่า เทปูนเนี่ย ย้านหยัง ย้านเวลาขายบ้าน ย้านมันบ่ได้ขาย ซื้อคือเก่าพี่น้อง บ้านเราจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ขายนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าหยังอะติ เพราะว่ามันใกล้โรงเรียนท่านผู้ชม มันใกล้โรงเรียน ประกาศขายบ่พออาทิตย์มันก็ได้ขาย เทปูนมันสิฮ้อนบ่เนาะ เทปูนซะเปียง คันเทปูนขึ้นนี่มันสิมีการเป็น ก็สิมีกรีนเฮาส์ขึ้นมาจั่งซี้นะ คันการเทปูนมันสิไปใหญ่ มันสิไปใหญ่กว่านี้เด้ มันสิไปยาวกว่านี้นะ ก็หมายถึง ก็สิอยากเอาเฮ็ดหลังคาแล้วก็ติดความร้อนพร้อมหน้าหนาวจั่งซี้นะ อยากมีผักอีตู่กินหมดปีหมดชาตินะ ปลูกแหน่มันขายพร้อมมันนะ เอาค่าไฟแม่นบ่ มาเสียดบ่ 3,000 4,000 นี่นะ สิเอาบัก 5,000 มาลงซะ ขายบักพริก ไอ้ขายผักอีตู่สิได้ค่ากรีนเฮาส์บ่ท่านผู้ชม แดงงามมาก พันธุ์อื่นนี่ข้อยบ่ปลูกเด้ เนี่ย พันธุ์เนี่ย มันตำส้มตำอร่อยท่านผู้ชม มันไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดมาก มันเผ็ดนุ่มๆ เราสามารถกินได้ยาวๆ ไอ้พวกไทยชิลลี่นี่ข้อยบ่ปลูก มันเผ็ด เผ็ดพิลีน เผ็ดเป็นตาซัง เผ็ดได้เซาทาง เผ็ดเซาทางก็หมายถึงเผ็ดต้องจอดกินน้ำท่านผู้ชม นี่ก็เผ็ดเซาทาง โอเคหั่น ได้แล้ว ไปอีกชุดหนึ่ง โอ้ย อากาศร้อนมากพี่น้อง หน้าดำ หน้าแลมากเลย แดดร้อนนะพี่น้องเด้อ แดดมันร้อนนะคะท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเก็บบักพริก ผักอีตู่ก็เป็นดอก เก็บผักอีตู่พร้อมกัน เก็บดอกออกหมดอันนี้ ใส่ถุงไว้ มื้ออื่นให้คนสวยเอาไป เป็นสาวๆ ผักอีตู่ถ้าเราไปล้างน้ำแล้วมันจะดำนะพี่น้องเด้อ ถ้าล้างน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บแล้วเราก็ต้องไม่ต้องให้มันโดนน้ำ ถ้าโดนน้ำมันจะดำ ใบมันช้ำ โอ้ย ใช้เวลาโดนที่เก็บบัก ขี้อันนี้ เป็นตาหน่ายได้ไหม บ่แล้วดอก สิเข้าไปตากแอร์ก็จั่งสิมาเก็บผักอีตู่ จั่งซั่นความดันขึ้นนะนี่ โอ้ย หน่วยสมบูรณ์คักเนาะ แดงจะว่าอยู่ แดงอ่างแดงอยู่ โอ้ย สีกันคือเล็บมือเลยท่านผู้ชม สีเดียวกันคือกับเล็บมือเลย เฝ้าไปใส่ละนางก็ต้องเฝ้า เฝ้า เฝ้า ไปหากินนะ Alright อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ได้หลายเติบเลย โอเคท่านผู้ชม จั่งสิเซาไปเข้าในบ้านซะก่อน แล้วเฮาจั่งสิออกมาเก็บผักอีตู่ เพราะว่าเฮามีความรู้สึกว่าเฮาสิเป็นลม <laughs> เฮามีความรู้สึกว่าเฮาสิเป็นลมท่านผู้ชม เฮาก็สิเข้าไปตากแอร์กันท่านผู้ชม ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้โห ขี้หายอะพ่อล่ะ